มาถึงหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับในข้อที่สองเป็นเรื่องของการคาดคะเนความจุของภาชนะเป็นลิตรนะครับคาดคะเนกันเป็นลิตรนะครับ ดังนั้นเขาจะให้รูปมารูป A ถึงถึงรูป D นะเป็นภาชนะขนาดต่างๆครับเราจะมาคาดคะเนความจุตรงนี้สิ่งที่เขาให้มานอกจากภาชนะก็คือให้ระดับน้ำที่อยู่ในภาชนะมาครับ นะว่าแต่ละรูปนี้ให้ระดับน้ำมาเท่ากับเท่าไหร่ แล้วในตารางข้างล่างนะครับ จะมีการบอกเอาไว้ครับว่าภาชนะแต่ละตัวนี้น้ำที่อยู่ในนั้นมีปริมาตรทั้งหมดเท่าไหร่นะครับอย่าง A เนี่ยมีน้ำอยู่ปริมาตรเท่ากับสิบลิตรนะครับให้ทำการคาดคะเนความจุของภาชนะ A นะครับถ้าน้ำมีอยู่สิบลิตร ดังนั้นดูนะครับภาชนะ A น้ำมีอยู่สิบลิตรครับแล้วความจุของภาชนะ A จะจุกี่ลิตร เราจะสังเกตเห็นว่าภาชนะ A เนี่ยน้ำมีอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งภาชนะหรือว่าเราเรียกเป็นถังแล้วกันนะครึ่งถังตรงนี้นะครับถังใหญ่เลย ฉะนั้นถ้าน้ำมันมีอยู่สิบลิตรแสดงว่า เป็นน้ำขนาดครึ่งถังนะครับเต็มถังก็ต้องยี่สิบลิตรนะครับแสดงว่าถังนี้มีความจุ วัดกันเป็นลิตรเท่ากับยี่สิบลิตรครับ งั้นเราตอบยี่สิบลิตรครับ ถูกต้องไหม คิดตามทันไหมครับน้ำมันมีอยู่ครึ่งถังอะถังละขอโทษที มีอยู่ครึ่งถังอยู่ที่สิบลิตรฉะนั้นถ้าเต็มถังก็ต้องยี่สิบลิตรนะครับ เราดูจากตัวเลขที่เขาให้มาก่อนแล้วก็ไปดูระดับน้ำแล้วก็มาคาดคะเนความจุอีกทีหนึ่ง B นะ B มีน้ำอยู่สองลิตรครับ B มีน้ำอยู่สองลิตรตรงนี้ นะครับจากถังทั้งหมดเนี่ยถังเล็กเนี่ยครับ ตรงนี้อยู่สองลิตร ดังนั้นเต็มถังมันจะเท่าไหร่ครับ เขาถามความจุของถังอันนี้ ฉะนั้น ตรงนี้สองนะครับถัดไปก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เราขีดสมมติให้มันระดับเท่าๆกันนะเพราะเป็นการคาดคะเนนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นสองเป็นสองเป็นสี่แล้วนะ เป็นสองอีกเหลือตรงนี้อาจจะไม่ถึงสองเป็นหนึ่งนะก็จะเป็นหนึ่ง สอง สอง สองรวมกันเท่ากับเท่าไหร่ครับสอง สอง สองเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ด น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดลิตรครับ เราก็เอามาตอบครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดลิตร ดูจากน้ำแล้วตอบความจุของภาชนะนะครับ ตอบเป็นลิตรนะ ข้อ C ครับขอโทษที ภาชนะ C นะครับมีน้ำอยู่หนึ่งลิตรกลับไปดูสิครับ ภาชนะ C ตรงนี้ครับมีน้ำอยู่ที่ระดับตรงนี้คือหนึ่งลิตรครับ ดังนั้นเป็นยังไงครับ ถ้าตรงนี้ครึ่งขวด นี่หนึ่งนี่หนึ่ง นะครับอ่ะครึ่งขวดอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับหนึ่ง หนึ่งแสดงว่าอันนี้ก็ต้องเป็นสองใช่ไหมครับเพราะนี้เป็นสองครึ่งขวด น่าจะอยู่ประมาณนะ สี่ลิตรเราตอบเป็นเลขถ้วนๆแล้วกันนะครับไม่ต้องตอบเป็นทศนิยม เพราะว่าเขาให้ประมาณอยู่แล้วครับ เขาไม่ได้ต้องการตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ ไม่งั้นเขาต้องบอกเป็นขีดเป็นระดับมาให้เราวัดแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ D มีน้ำอยู่ ห้าร้อย ครับ D นะครับ มีน้ำอยู่ ห้าร้อย ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ อยู่ตรงนี้นะ ห้าร้อย มิลลิลิตร นี่ ห้าร้อย ครับ ดูแล้วมันก็คือครึ่งขวดนั่นเองครับ ครึ่งขวดเนาะ ฉะนั้นขวดนี้ก็จะต้องเท่ากับ หนึ่งพัน ครับ เท่ากับ หนึ่งพัน เราตอบ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ถูกไหม อย่างนี้จะผิดนะครับ อย่างนี้จะผิดนะ เพราะโจทย์ผิดจากคำสั่งครับ โจทย์ให้ตอบเป็นลิตรครับ ดังนั้นต้องเทียบนะครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร มันเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ก็คือ หนึ่ง ลิตรนะครับ ฉะนั้นคำตอบที่เราได้ในข้อนี้จะต้องตอบ ไม่ตอบ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะ ต้องตอบ หนึ่ง ลิตรครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ คำตอบแตกต่างกันได้นะครับ เพราะเป็นการคาดคะเนนะครับ โอเคนะ งั้นเอาไว้แค่นี้ครับ